มาคุยกันต่อครับกับอพท.และพันธมิตรขับเคลื่อนพื้นที่พิเศษเมืองพัทยาและพื้นที่เชื่อมโยงไปสู่เป้าหมายการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเพื่อคนทั้งมวลครับ
มันเป็นช่วงโอกาสทองนะฮะพี่อ๋อยที่เราจะมานั่งนึกถึงว่าเอ๊ะถ้าเราจะ set ทั้งหมด set zero หมดนะฮะแล้วเริ่มต้นว่าจากนี้ไปถ้าเรามีการเตรียมความพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวใหม่มันควรจะต้องเป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพคือคุณภาพทั้งแหล่งท่องเที่ยวทั้งกิจกรรมท่องเที่ยวและตัวนักท่องเที่ยวต้องมีคุณภาพด้วยนะฮะตอนนี้อปทเราเนี่ยทำงานในพื้นที่เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยแนวความคิดเรื่องของ Tourism for All เนี่ยเราจะลงไปที่ชุมชนครับจะตอบโจทย์เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากกระตุ้นในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็มันเป็นเทรนด์ใหม่ครับพี่อ๋อยว่าตอนนี้คนเนี่ยอยากจะลงไปที่ชุมชนไปดูวิถีชีวิตนะฮะดั้งเดิมนะฮะของคนพื้นถิ่นต่างๆเหล่านี้เนี่ยชุมชนเหล่านี้เนี่ยเขาต้องไม่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังทางท่านผู้จัดการทิติเนี่ยก็รับนโยบายมาแล้วก็ลงไปทำเป็นต้นแบบแล้วที่ตลาดจีนโบราณชักแง้วนะครับกับตะเคียนเตี้ยนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการทำคุณภาพเนี่ยเราจะบอกว่าที่สิ่งที่เราทำเนี่ยมีคุณภาพแล้วมาการันตีตัวเองไม่ได้ฮะมันจะต้องมีองค์กรกลางขึ้นมารับรองระบบเรื่อง Certification เนี่ยสำคัญมากที่ไหนก็ตามที่ไปติด ranking ต่างๆเหล่านี้เนี่ยโอ้จะนำมาซึ่งนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเลยเขาจะคัดกรองดีมากเพราะฉะนั้นก็คงสรุปได้ว่าห่วงโซ่คุณค่าในเรื่องของการทำ Tourism for All นะครับมันต้องวิ่งไปสู่เรื่องการตลาดที่มีคุณภาพให้ได้ติดอันดับให้ได้ต่อไปเนี่ยเรื่องของ Tourism for All เนี่ยจะมาบอกว่าเราทำแล้วนะภาคเอกชนทำเองแล้วก็บอกว่าทำดีแล้วไม่ใช่ฮะใช้สัญชาตญาณใช้ความรู้สึกตัดสินไม่ได้มันต้องมีคนกลางมาบอกว่าที่ท่านทำเนี่ยได้มาตรฐานส่งเข้าไปหาตลาดคุณภาพได้
จริงๆก็ดีใจนะครับพัทยาเขาก็เตรียมตัวเพื่อจะรองรับสิ่งเหล่านี้ ของผมเนี่ยเตรียมอย่างเดียวเท่านั้นครับว่าทำยังไงให้สวนเนี่ย มีชื่อและคนต้องมา ผมใช้คำว่าต้องมา ทุกคนต้องออกไปบอกคนอื่นว่าต้องมา เมื่อเราได้คำนี้ขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่าเราเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กหลักอันหนึ่งของเมืองพัทยา ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเส้นทางใหม่ของรถทัวร์ท่านเห็นที่วิ่งมาเนี่ยนะครับ คนที่นั่งเนี่ยบอกว่าไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน ไม่เคยเห็นสวนกระบองเพชรเนอร์เซอรี่มาก่อน อันนี้เป็นแม่เหล็กที่ต้องมา ชื่อเราก็เปลี่ยนขึ้นไปว่า1 ใน 10สวยที่สุดในโลก ถ้าเปิดเป็นคนจีนเนี่ยเขาก็อยากดูสิ่งพวกนี้ แล้วต่อไปผมก็จะบอกว่าผมมีต้นไม้มากที่สุดในโลก มีไดโนเสาร์มากที่สุดในโลก เพราะเผื่อผมทำได้ถึงอันนั้นเนี่ย อันนี้เรื่องท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมา
ผมมีเสริมท่านดร.แล้วก็พี่โต้งนิดนึงก็คือเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านมา และท่านมาบรรยายให้พวกสมาคมนักธุรกิจเนี่ยได้รับฟังว่าต่อไปเนี่ยนะครับไอ้ New Normal เนี่ยท่านเน้นเลยนะครับว่าต่อไปเนี่ยท่านจะพัฒนาเรื่อง Premium Long Stay ก็คือว่าผู้สูงอายุหรือว่าเป็นทริปเป็นกลุ่มครอบครัวให้มาพักผ่อนเนี่ย14 วันถึง 30 วัน จะเน้นอย่างนี้แหละเป็นกลุ่มอย่างนี้แหละแล้วเขาบอกว่าไปเที่ยวเนี่ย point to point ก็คือว่าสมมุติว่า ของพี่โต้งเนี่ยมีสถานที่รองรับแล้ว เขาชอบเรื่องสถานที่ที่จะ private เพราะนั้นตรงนี้ก็ต้องรวมด้วยในการที่ท่านจะต้องออกแบบเรื่อง friendly design ด้วยทุกคนบอกแล้ว คนสูงวัยเนี่ยนะครับเขาก็อยากมาเที่ยวนะครับมาตั้งต่างๆเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเมืองพัทยาของเราเนี่ยก็คงจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ต้อนรับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะทำให้เมืองพัทยาของเราเนี่ยเป็นชื่อเสียงในทุกๆด้านเลยนะครับก็เป็นเมืองที่ท่องเที่ยวด้วย ทุกคนเนี่ยทุกประเภทสามารถที่จะมาเที่ยวในเมืองพัทยาของเราได้ตรงนี้เราพร้อมครับเราพร้อม
ในส่วนของพัทยาเนี่ยเราก็คงจะต้องบูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับที่จะนำในเรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยเข้าไปในเรื่องการเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนก็ดีป้ายบอกทางก็ดีหรือท่องเที่ยวชุมชนก็ดีเนี่ยและวันนี้เนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของบริเวณพื้นที่โดยรอบของเมืองพัทยานาเกลือก็เป็นแหล่งสำคัญที่เราวางแผนในอีกปี2ปีนี้จะต้องยื่นรับรองมาตรฐานนะครับรวมถึงชายหาดต่างๆจะถือโอกาสนำเรียนว่าในส่วนของการพัฒนาแหล่งเนี่ยคนพัฒนาแหล่งก็ยินดีที่จะรับนโยบายในเรื่องอารยสถาปัตย์ก็ดีในเรื่องของ Safety and Health ก็ดีเนี่ยนะครับในเรื่องของสุขอนามัยในด้านอาหารหรือว่าสุขภาพต่างๆเนี่ยก็ถือโอกาสที่อปท.3เนี่ยจะได้ นำเรียนแล้วก็นำเสนอแล้วก็บูรณาการกับทุกภาคส่วนดำเนินการ
นั่นแหละครับการขับเคลื่อนเมืองอารยสถาปัตย์สู่เส้นทางการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนเพื่อคนทั้งมวลในพื้นที่พิเศษเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีและพื้นที่เชื่อมโยงครับ
ท่องเที่ยวชุมชนเราต้องรวมพลทั้งหญิงและชายท่องเที่ยวชุมชนเราต้องรวมพลทั้งหญิงและชายเป็นการท่องเที่ยวที่งดงามเป็นการท่องเที่ยวที่งดงามเราก้าวตามวิถีไทย